Damn it, jump off of this Jersey brat. But you never had a Friday night like this. Keep it up, let's raise our hands. Take a look up in the sky and I see rap for the cancer, rap for the wealthy, rap for the drink that's mixed with suicide. Please won't you push me for the last time? Let's scream until there's nothing left. So sick of playing.
โอเคกิจกรรม
2 1 เริ่มต้นครับ
มา โอ๊ยแหลก
แอนเล่นด้วยนะ
อะไร
เออดูด้วยดูด้วยดูด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บแหลกแหลกแหลก
ถ้าตายก็ไปเริ่มใหม่
โอ้ยอัดคลิปแล้วแหลกจุง
ถ้าตกน้ำแล้ว เคนถ้าเราตกน้ำแล้วเราก็ไปเริ่มใหม่ เคนอ่ะไม่ต้องเล่นหรอกเคนไม่ต้องเล่นหรอกเคนไป ฆ่าไอ้พวกโกง
GM 1โอเคมาแล้ว
เออทับ GM ให้เราหน่อยเด้
ตอนนี้นะครับ เราทับ V ก่อนนะคะ เพื่อลองหุ่นนะครับ เราจะมาดูนะครับ คนแรกที่ยังไม่ผ่านนะครับ คือใครครับที่นายที่เวลาทำไปลาวาเรียบร้อยนะครับตามผ่านกำแพงมาได้แล้วนะครับ
เคนทีพีพี่ไปนี่
ตอนนี้ก็เจอกับลาวาครับเจอกับลาวานะครับ
โหลดอ่ะเอ้ยไม่ใช่
เจม มิสเตอร์เจมนะครับ
นี่มันมีที่วางกิจกรรมอยู่ มันมีที่วางกิจกรรมอยู่ประตูมันฟุ้งฟิงมันกระดิ่ง
มีประตูครับ
มันต่างอะไรวะ
มิสเตอร์เจมนะครับมิสเตอร์เจมมาแล้วนะครับแต่มิสเตอร์เจมก็เจอกับปัญหาใหญ่เลยนะครับ
โอ้ยแหลกอู้ ยจะไปยังไงวะเนี่ย จะไปยังไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวลองกระโดดให้ดู
โอเคครับ
กระโดดไม่ผ่านหรอก
เออตรงนี้กระโดดไม่ผ่านเลยเหรอ
ยืนอยู่โกสโตนนี่ไงแล้วก็นี่ไง
ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวอันนี้ขอ
โอ้
รู้สึก <laughs> ทำไมมันยากจังวะ
จริงๆอันนี้ขอ
ลังเล
จริงๆ อันนี้ขอจริงๆ
ใช่มันต้องทำแบบนี้ติ
แนะนำนะครับ STQ นะครับยังไม่ได้แก้นะครับเลยผมจะลาวาเราฟังลาวาไปก่อนเพราะว่าลาวามันเป็นบล็อกนะครับ SQ ยังไม่ได้แก้นะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับ
ว้าวเฮ้ยตรงนี้ไปไงวะเนี่ย
ต้าแกเล่นด้วยดิ
ตรงนี้มันผ่านยังไงยังงงอยู่เลย
เฮ้ ตรงนี้ไปไง
อ๋อตรงนี้เหรอตรงนี้ผ่านอย่างนี้ไง ง่ายๆครับตัวนี้กระโดดปุ๊บมาติดตรงนี้ เดี๋ยว
ผมผ่านแล้ว
โอ้โหแล้วข้างหน้าผมแม่งเป็นลาวา
ดู นี่เจมส์นี่เรากระโดดปุ๊บมานี่
อ่ะเขียนผ่านแล้ว
แล้วกระโดดปุ๊บ กดปุ๊บแล้วกดชิปไปด้านขวา อย่างนี้ โอเคได้ไหม
เดี๋ยวได้
คอยครับตอนนี้เพื่อ 50 ทู
ไอ้ตรงนี้เราทำได้อยู่เราทำเลย
ต่อไปนะครับก็มาเกิดกับปัญหาใหญ่แล้วนะครับคือโยโรแมนทำนะครับคือเราไม่ได้ทำเลยนะครับ
พูดได้ อ่ะ
อันนี้ผ่านได้อันนี้ผ่านได้
แน่ใจเหรอ
กระโดดได้
ผ่านได้แต่ไม่กล้าโดดอ่ะ โอ้เฮ้ย
โอ้นี่แหละคือปัญหาใหญ่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวช่วยก่อน
โคตรยากเลย
ใครมันทำวะ
โยโรแบน
โอ้ย กูขอทีแล้วกันแล้วกัน
เอาช่วยช่วยเอาช่วยช่วยวางไว้ให้
กิจกรรมแม่งยากมาขึ้นแบบ ไม่ได้ไปใต้มันรั้วพอรั้วกระโดดได้ มันนะ
กระโดดเลย
เออกูรอดด้วย
โดดทางไหนวะนะโอ้ยติดมันติด
เดี๋ยวเอายายแมงมุมอันนี้ออกให้
ลาวามันจะเยอะไปไหนเนี่ย
โอ้เสียว
กิจกรรมไม่กระจอกแต่
โอ้ my god
ให้รอดนะครับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งจะได้อะไรไปนะครับคิดว่าที่หนึ่งจะได้อะไรดี
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
เอ้ยขอยาไอ้นี่หน่อยดิ
เพราะใครไปเติมคุณกว้าง
ยาไฟอ่ะ
ไม่มี
มันโกงอะดิ
ไม่ให้
ขอยากันไฟได้เปล่า
โอ้ ตาได้ที่หนึ่งลาค่ะ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยหัวเหี้ย
อ้าวเหรอ
ค้างดิ
เสียว เอ้ยทางนี้ไปไงวะ
อันนี้มันค้างอยู่แล้วแหละป้าไม่มีอะไร ที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้
ที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
มิสเตอร์เจมส์คิงนะกำลังโดดอย่างเมามัน
ที่สองนะครับจะไปได้หรือไม่ล่ะครับที่ ไปได้หรือไม่นะ
อุ้ยมาแล้ว เอ้ยใครตีรู้สึกโดนใครตี
ที่สองนะครับจะไปได้หรือไม่นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลาวาได้อย่างไรกันนี่ เอ้ยใครที่หนึ่งเหรอ ที่สอง
โอเคนะครับ
ผมเลย นี่ครับที่หนึ่งครับเตะหัวสัญลักษณ์ตัวเองมาแล้ว
มั่วหรือเปล่าผมที่หนึ่ง
ไปได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับและไม่มีของรางวัลเนาะ
ให้ที่สองมาของระวัง
เดี๋ยว
มันไม่เอา มันเป็นใบกิจกรรมไง
ปักเขาหน่อย <laughs> อะไรอ่ะ
เอาไปแลกของเอาไป้แลก
เย ได้ใบกิจกรรม
เอาไปแลกของ
จีกันเลยทีเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้